ก็เป็นเด็กดื้อมาก
Who you calling baby, baby?
เป็นยัง เป็นยังบ่ไม่
ว่าอะไรสัตว์นรก มาเกิด
นกเอี้ยงบอกหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนไอ้สัตว์ ไหนไอ้สัตว์ ปากเหม็นว่าไอ้สัตว์
ถ้าตำรวจไทยมีความรู้ความสามารถแค่สามสิบเจ็ดนาทีแล้วจับคนร้ายได้เนี่ยผมว่าสุดยอดครับ ไม่มีตำรวจในประเทศนี้ในโลกนี้ทำได้ครับสามสิบเจ็ดนาทีจับคนร้ายได้ เป็นไปได้มาสามสิบเจ็ดนาทีผมเอาน้องชมพู่ขึ้นไปไว้บนภูเขาแล้วลงมารับพระแล้วพาพระไปส่งน่ะทำได้ไหมครับ นี่ผมพยายามที่จะพูดแล้วผมจะไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มันล่วงเลยไปกว่านี้แล้ว ต่อไปมันจะลำบากความลำบากมันจะตกเป็นที่ผมถ้าผมไม่ยอมพูดแล้วผมจะไปทำอะไรกับหลานชมพู่ ซึ่งผมก็รักเหมือนลูกผมคนนึงอ่ะ มันมีแรงจูงใจอะไรที่ผมจะต้องไปทำมันมีแรงจูงใจอะไรที่ผมจะต้องไปทำ เขามีเงินร้อยล้านหรือ ทุกวันนี้ก็ไม่มีจัดกันอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีจัดกันอยู่แล้วจะมาฆ่าหลานตัวเองอีกไปเวลาฆ่าหลานตัวเองอีกจะมาฆ่าหลานตัวเองอีก
น้องคนนั้นอะลงมาด้วยพอเผลอแป๊บเดียวมองขึ้นไปเห็นลุงพล เห็นลุงพลทางไหนแม่ ฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งนี้ มาเด้อลูก มาลูกชมพู่ ชมพู่ มาหาแม่เลยลูก
จะมาฆ่าหลานตัวเองอีกอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็ขึ้นไปรับพระตามกำหนดที่นัดทำไว้ตอนสิบโมงนะ ช่วงเวลานั้น
เวรกรรม
ผมยังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย
ตามทัน กันในชาติ
ยังยืนยันว่ายังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย
คิดดูให้ดี
ยังยืนยันว่ายังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย
ใครจะก่อกรรมทำเข็น
และไม่เห็นสดิ้ง และไม่เห็นสดิ้งด้วย ซึ่งบาง
ก่อกรรมเช้า
บางสื่อที่ออกมาบอกว่าสดิ้งไปเห็นผมตอนอาบน้ำอยู่ที่บ้าน
ได้รับลงทัน ตอนเย็น
ซึ่งยังยืนยันว่าผมยังไม่เห็นสดิ้งเลย
อยากให้โลกได้เห็น
แต่ผมยังยืนยันว่าเวลาที่ผมไปน่ะมันไม่แน่นอน
ความเป็นลิขิต แห่งกรรม
ขึ้นไปวัดถ้ำผาแอกน่ะเป๊ะไหม
สามคำไว้
เพราะว่ามันเป็นคันคำนวณครับเป็นประตูโขงวัด ที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวัดถ้ำผาแอกน่ะผมได้จอดคุยกับป้าศักดิ์
ลิขิต ให้
อายุ
ชีวิต
แฟนผู้ใหญ่
ไม่คืนสู่
ซึ่งได้เอ่ยปากชวนเขาว่าไปส่งครูบารัตกับผมไหมที่อำเภอหนองสูงอันนี้ผมได้จอดจริงแต่ใช้เวลากี่นาทีไม่ทราบ
ทำดี
ไม่ได้ไม่ได้จับเวลาเป็นจังหวะที่ผมรู้ก็คือรู้ตอนที่ป้าแตน
กรรมดี ยอมช่วยหนุน นำใครเคย
มาถึงที่บ้าน
ปากเหม็นว่าไอ้สัตว์ก็แปรงฟันเด็กโอ้พูดแล้วขึ้นไอ้สัตว์เอ้ย
ก่อ กรรมลิขิต เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็น ก่อกรรมเช้าได้รับลงทันตอนเย็น อยากให้โลกได้เห็น ความเป็นลิขิตแห่งกรรม สามคำจำไว้กรรมลิขิต ให้ชีวิตไม่คืนสูงและตกต่ำใครเคยทำดี กรรมดียอมช่วยหนุนนำใครเคยก่อกรรมทำเวรไว้ กรรมลิขิต